สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับแม่วันนี้เราจะมาให้ดู เสื้อโปโลที่เป็นเสื้อโปโลที่ไม่ธรรมดานะครับมันคือ PERFECT POLO นะครับ The Ultimate Polo Shirt นะครับของ GQ โอ้โห คืออันนี้จะบอกว่าแบรนด์เนี้ยนะฮะ เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะผมก็ใช้อยู่ประมาณหนึ่ง เรียกว่า มีอยู่อย่างครั้งที่แล้วนะครับก็รีวิวกางเกงครับกางเกงเขาก็มีเขาเรียกอะไร อะไรที่ไม่ธรรมดานะอันนี้ก็มาถึงเสื้อโปโลนะครับซึ่งเป็นปกติเสื้อโปโลมันก็ไม่มีอะไรครับมันก็แค่เป็นเสื้อเชิ้ตโปโลแบบแขนสั้นหรือว่า เขาเรียกอะไรเป็นเสื้อสปอร์ตหรือว่าบางคนจะใส่เล่นกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของผมเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ ทำงานนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ บางทีออก เขาเรียกอะไรออกไซต์ไปพบลูกค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีเหงื่อบ้างนะครับแต่อันนี้ครับผม แน่มันเขาเรียกว่า มันช่วยลดนะครับดูดิครับ การสะท้อนของ เหงื่อนะครับให้ไม่ออกมาข้างหลังครับเนี่ยดูรูปฮะ ดูครับ คืออันอื่นเนี่ย มันจะเปียกนะแต่อันเนี้ยผ้าเขากันน้ำระดับหนึ่งนะครับ มันคือ PERFECT POLO ของ GQ นั่นเอง แต่จะบอกว่าราคาเนี่ย <laughs> ถ้าดูจากแพ็กเกจนะครับ อาจจะจับต้องได้ยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อแบบ มีคูปองหรือว่าส่วนลดนะครับ ก็พอได้อยู่นะ อันนี้ผมเลือกเป็นไซส์ 47/48 นะครับก็จะประมาณแบบ XL อะนะ XL ประมาณนึง อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ unpack นะครับ คืออันเนี้ย จะบอกได้ว่าเขาอยู่ในแพ็กเกจแต่ที่ผมซื้ออันอื่นเนี่ยเขาใส่ห่อมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะดูหรูนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องมาดูเลยดีกว่าอู้เขามีติดไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวผมต้อง <laughs> อะไรนะเอาคัตเตอร์มาก่อน คัตเตอร์อย่าลืม คือ ผมก็แปลกใจนะว่าทำไมอันนี้มันถึงมีกล่องนะครับ <laughs> แต่ว่ากางเกงไม่มีนะฮะที่เอามาก็ เดี๋ยวลองดูครับเสื้อเนี่ยจะมีนะผมมีเสื้ออีกหนึ่งตัวก็มีครับก็ยังไม่ได้ ใช้นะครับแต่ว่าซื้อมาแล้วล่ะ เสื้อก็แพง <laughs> ถ้าราคาตามแพ็กเกจนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อผ้าข้างในกันนะครับ ก็เขาเรียกว่า เหมือนกับ เคาน์เตอร์แบรนด์ไหมเขาก็จะวางอย่างนี้นะครับโอ้มีฝุ่นนิดนึง ดูครับราคาก็ไม่ธรรมดานะฮะ ราคาไม่ธรรมดาถ้าซื้อในห้างนี่ก็ <laughs> นะอาจจะมีลด 10 20 30% นะครับอาจจะไม่ลด 50% หรือว่าอาจจะมี นะครับอ่ะ เขาก็จะใส่ ตัวกระดาษนะครับ กันให้มัน เขาเรียกอะไรย้วยกันย้วย แต่นี้แบรนด์ของ GQ เนี่ยจะอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ย นะ ถ้าใครเคยดูโฆษณานะครับ เนี่ยเห็นหรือเปล่า เขาจะเป็นแบบประมาณแบบว่าผู้นำเดินนำหน้านะครับ แล้วก็มีคนตามเห็นแบรนด์ไว้ ก็เป็นโฆษณาที่ฮาดีนะ ที่ผมเคยดูนะอ่ะเนื้อผ้าก็ ถ้าดูจากด้านนอกมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก เสื้อโปโลทั่วไปนะ แต่ว่ามันมีคุณสมบัติ กันน้ำระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำที่หยดลงมาเนี่ย มันก็จะแบบ ไม่ได้ มันสะท้อนน้ำอ่ะ เอาง่ายๆเขามี แบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ทั้งกางเกงทั้งอะไรนะ อ่ะเนื้อผ้าอาจจะดูแบบ แสงผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ มาถ่ายให้ดูตอนเช้าๆนะครับ สีดำมันค่อนข้างกลมกลืนนะอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะให้ดูแบบ เดี๋ยวจะยิงแสงไปประมาณหนึ่งนะอ่ะเนี่ย เนื้อผ้าเขาจะยับยากนะครับ แล้วปกก็จะไม่ย้วยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ ดีทีเดียวสำหรับคนที่ อยากจะได้เสื้อผ้าแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็มี GQ Guard ที่ผมบอกนะ กันพวกเหงื่อมันสะท้อนออกมานะครับ แล้วก็ยังมีแบบ เขาเรียกอะไรสีให้เลือกเยอะมากนะครับ 20 กว่าสีทีเดียวนะฮะ ใครที่อยากได้โทนแบบ แปลกๆ หรือว่าที่เสื้อแบรนด์อื่นเขาไม่มีเนี่ย มาเลือกอันนี้ได้นะครับ GQ นะฮะ อ่ะคุณสมบัติมันก็จะประมาณเสื้อกันน้ำกันเหงื่อนะฮะ กันเข้า แล้วก็ไม่สะท้อนออกหลังบางคนผมจะบอกว่าไงอะ ใส่มีเหงื่อมากๆ มันก็มีคราบออกมานะครับบางคนขี้เกลือขึ้นก็มีแต่อันเนี้ย กันได้ระดับหนึ่งผมไม่ได้บอกว่ากันได้ 100% นะแต่ว่ามันก็ออกได้ยากขึ้นนะครับใครสนใจก็ลองไปดูนะฮะหรือว่าลองหาซื้อดูสำหรับผมได้มา1ตัวละ เดี๋ยวคงใส่เป็นเสื้อตัวโปรดนะครับ โอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ